ทุกคนขับมอไซค์มาใช่ไหมแล้วมาเจอ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ขโมยขโมย นี่ กินแล้วนะ กินแล้วนะ อืม ยายไพ มันเปรี้ยว
มันก็เปรี้ยวนะสิ
แบล็คเบอร์รี่ หนูก็นึกว่ามันหวาน
ไม่มันเปรี้ยวจ้ะ
อุ้ยแต่มันมีเม็ดนะนี่น่าหนูน่าจะเอาเม็ดมัน หนูน่าจะเอาเม็ดมันไว้ ไว้เพาะเนาะ สวัสดีค่ะทุกโอ้เสียงดังทุกคนโทษที ตรงนี้เป็นเป็นเป็นบ้านเช่า เป็นห้องเช่าด้วย คือพอดีขับรถผ่านมานะคะ ทุกคนก็เลยเปิดคลิปตรงนี้เลยน้ำยังไม่ได้อาบเลยนะเนี่ยหน้ายังแบบ
มีฟาร์มเห็ดด้วยนะ
สภาพนี้เลยมีฟาร์มเห็ดด้วยนะ ก็มาเปิดคลิปกันตรงนี้เลยบ้านยายไพ
แต่ว่ายายไพเก็บเห็ดขึ้นไปแล้ว
ไป นี่ทุกคน
แบล็คเบอร์รี่นะ
ฮะ
เป็นผลไม้ที่แพงมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยแบล็คเบอร์รี่นี่ทำให้สุกแล้วเก็บไปเนี่ยเมื่อเช้า
ปลูกปลูกสองปีป่ะเนาะ
ก็ก็ก็ไม่รู้ล่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้กี่ปี
คือปลูกในในแบบ ในเมืองนะทุกคน
อืม
นี่คือเมืองสกลนคร คือปลูกในบ้าน
ยายไทยดูสิขนุนก็เต็มยายไทยกินดูสินี่
ขนุน อันนี้อู้เหรอทำเอาถุงซิปห่ออย่างนี้ อันนี้ชมพู่เออ
ก็ลูกเดียวไง
เลิศอ่ะยาย
เออ
นี่ทุกคนค่ะ
เลิศ
นี่ทำแบบง่ายๆ เอาถุงซิปล็อก
อืม อืม
เหน็บเลย
อยากชิมชมพู่ไหม
นี่ บ้านคุณยาย ไม่ค่ะไม่
ไม่ชิมเหรอ
หนูแวะมาถ่ายคอนเทนต์
ไม่ชิมเหรอชมพู่น่ะ
ไม่
มันจะเด็ดให้นะ
แต่ว่า แต่ว่าได้แบล็คเบอร์รี่ใช่ไหมยาย
เบสเบอรี่
แบล็คเบอร์รี่ นี่
อันนั้นสตรอเบอรี่
มะนาวมีไหมมะนาวไม่มี
มะนาวก็มีนะไง
มันออกลูกยัง
ก็ก็กำลังออกแต่ยังเป็นดอกแต่ออกหลายครั้งแล้ว
โอ้ยดูพริกดิ นี่พริกหนูก็กำลังจะออก
ดูสิสตรอเบอรี่
ใส่ปุ๋ยอะไร
งามไหมสตรอเบอรี่นะ
งามสิยายยายใส่ปุ๋ยอะไร
อ๋อมันหมดลูกแล้วนะโอ้โหตอนที่อยากจะมาเห็นตอนที่ลูกใหญ่ๆนะ
เหรอ
อ๋อมันใหญ่มากๆใหญ่แบบ
นี่ค่ะทุกคนยี่สิบสามอยู่สวนยายไพ
ได้หมดแล้วนี่
สวยสวนคือสวนหน้าบ้านนะ อ่ะยายบอกยายไม่เข้ากล้องไง กูก็หลบกล้อง หลบกล้องให้ยายนะ นี่นี่แค่นี้เลยแต่ดูนี่แบล็คเบอร์รี่
นะจะพาไปดูชมมุมนี้กันได้ไหม
ได้ได้ค่ะ โอ้ชอบเลย
มีมีหลายมุมเลยนะ
หนูหนูกำลังคิดจะเปิดคลิปอะไรดีวะวันนี้ นี่ก็มาขับรถผ่านมาก็เจอคุณยายกำลังแบบทำชมพู่อยู่ นี่ แล้วก็ให้แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่คือแพงมากโลเท่าไหร่นะ ยายไพ
โลประมาณพันนี่แหละ
โลประมาณพันนะทุกคน มีดอกไม้ด้วยนะ นี่นี่นี่คืออยู่กลางเมืองนะ นี่เมืองสกลนครนะทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกสวนหนึ่งของยาย
ขึ้นไปบนบ้านแล้ววันนี้
ดู อันนี้ผักอีตู่
ไปตู้จ้ะ
นี่กล้าไปเลยเห็นปะ
อืม
คือยายไพอ่ะชอบเหมือนหนูชอบปลูก
อืม เห็นไหมยายไพจะขี้อัน
ฮะ
ฟาร์มเห็ดให้ดูว่า
อ่ะอ่ะมา
มันเลิศหรูอลังการของกินยายไพมากมาย
อันนี้ฟาร์มเห็ด ที่แบบว่า เนี่ยอยู่ในบ้าน คืออ่ะ ดู
อืม
แต่อันนี้มันหมดเพิ่งเก็บไป แต่มันยัง
เพิ่งเก็บเมื่อเช้านี่
มันยังมีเชื้อมันอยู่ใช่ไหมยาย
เอ้ามันก็ออกอีกพรุ่งนี้ก็เก็บอีกไง
โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงออกแล้วนี่ไง
อ๋อก็มันเก็บขึ้นไปแล้วไงวันนี้น่ะ
โอ้
มันเต็มถุงเก็บขึ้นแล้วน่ะนี่
น่ารักมาก
นี่ไงเห็ดขาวขาวอันนี้น่ะ
อันนี้พ่อหนูนะก็พ่อหนูก็ปลูกก็ปลูกเห็ดเดี๋ยวให้พ่อเอามาให้ด้วยดีกว่าหนูก็อยากได้
เห็นไหม
เอาน้ำเอาน้ำแบบนี้เลยเหรอรถนะเอาน้ำบ้านเราเลยเหรอ
นี่ นี่จ้ะ
เออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาเอาตัวอย่างไปด้วยเลยดีกว่า
เห็นแล้วเปล่านี่
นี่
ออกมาแล้ว แต่ที่แม่เก็บขึ้นไปแล้วบนบ้าน
นี่ เหรอสวย
เออ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่อยากถ่ายถ่ายถ่ายที่ยังไม่เก็บพรุ่งนี้เช้ามันก็จะขึ้นมาอีกเนี่ยเต้คือกินทุกวัน มีให้กินทุกวัน
ใช่ เนี่ย
ออกทุกวัน
เราไม่ต้องไปซื้อ แล้วเห็ดมันเป็นโปรตีนด้วยมันกิน
ใช่
กินแทนหมูแทนเนื้อได้เลยนะนี่
ดูสิ เนี่ยกอละไม้ของยายไพสอง
ลูก ก้อนก้อนเท่าไหร่ยาย
สี่กอน
ยายซื้อมาก้อนเท่าไหร่
ก้อนละเก้าบาท
ก้อนละเก้าบาท
อืมเราลงทุนแล้วก็กินได้หลายเดือนเลยสี่ห้าเดือนเลย
ก็กินได้ตลอด ใช่ ก้อนละเก้าบาทสิบสิบก้อนก็เก้า
อืม ก็เก็บกินทุกวัน
เก้าสิบ
อืม
สิบก้อนเก้าสิบ
อืม
สิบพันพันก้อนก็เอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้ว
ร้อยก้อน
ร้อยก้อนก็เก้าร้อย
อืมแค่นั้นเอง
ก็กินได้ทั้งวัน นี่มันไม่ถึงไม่ไม่ถึงร้อยนะนี่
อันนี้เห็ดโคนขาว
เออนั่นนี่ก้อนข้าวแกงใส่หน่อไม้
อันนี้เห็ดโคนขาว อันนี้เห็ดเอ่อ
เห็ดอะไร
นางรม
โอ้สีมันจะไม่เหมือนนางฟ้านะ
อืมนางฟ้าทั้งหมด
นี่นี่นี่
เก็บขึ้นไปแล้วเมื่อเช้า
อุ้ยมันสวยจริงๆนะ ดูดิมันเต่งมาก ไม่ต้องใส่อะไรนะนี่
อืม
อันนี้เห็ดนางฟ้านี่อืม
นี่ เห็ดนางฟ้า
รดน้ำอย่างเดียวเก็บได้กี่รอบ
ดูที่เห็ดโคนขาวเนี่ยพรุ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย
เก็บได้กี่รอบยาย
พวกพวก นี่น้อยนี่ก็คือไว้หลายรอบแล้ว
เหรอ
หลายหลายรอบเลยนะ
คือพรุ่งนี้มันก็จะนี่มันมีมันมีดูนะหนึ่ง
ใช่
สองสามสี่คือมันจะเวียนกันขึ้นนะนี่หนูเดาแล้ว
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้ก็บวกกับเห็ดโคนขาวก็พอแกง
กินได้แล้วสบายแล้ว
แม่นจ้ะ
คือเก้าร้อยนะปกติเราก็ซื้อกับข้าวอยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
ทีนี้เก็บห้าเดือนหกเดือนเก็บอยู่นี่
เนี่ยโอ้ยหนูเดี๋ยว
นี่ยายไพทำเล้าเองนะนี่นะ
หลัง เออเดี๋ยวหลังบ้านหลังบ้านหนูจะทำใช่ใช่ฮะ
นี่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  ทำใส่กับกำแพงยายไพก็ตอกหลักขึ้นมาเองตอกหลักกับ
ใช่ใช่ใช่ กำแพงหลังบ้านหนูเลย
สมาร์ทบอร์ดไอ้มุงหลังคาเนี่ยสมาร์ทบอร์ดนี่
เออ โอเคเออเออเออเดี๋ยวหนูจัดการเลย
นี่สมาร์ทบอร์ดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้หนูไปฟาร์มเห็ดดีกว่า มันจะมีขายอยู่นะบ้านเรานะฟาร์ม แต่มันจะก้อนละเก้าบาทหรือเปล่ายายไพซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจาก อ่าบ้านโพสี พิมพ์เข้าไปแล้วโพสี
สตรอเบอรี่ฉ่ำๆทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมแบบสดๆ อ๋อ นี่ก้านมันรุดแล้ว
ก็มันเน่าไงเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สามจะชิมให้ดู
อันนี้มาปลูกแต่มันไม่ติดนี่ไง
เดี๋ยว ไหน
ผักกูดนะ ไม่ไม่ขึ้นเลยแล้วมันจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ผักกูดมาปลูก
ไม่ถ้าน้ำถ้าถ้ามันมีเง่ามันขึ้นนะ
โอ้ขึ้นอยู่คิดขึ้นอยู่คิดว่ามันจะขึ้นอยู่นี่ไหนเนาะนี่เนาะมันป่งอยู่เนาะนี่เนาะ
นี่ไง นี่ไง เออ นี่เงา
อืม
นี่ไงมันขึ้นแล้วนี่ มันจะตายก่อน นี่อันนี้ไง นี่ไงยายไพ ก็ขึ้นนี่ไง เห็นไหมเนี่ย นี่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 
อันยอดมันนี่ใช่ไหมยอดมันนี่เนาะที่มันมีย่อดเออ
ใช ใช่นี่ไงขึ้นทุกอันเลย
เออเออเออ
อุ้ยดีว่ะ อุ้ยดูดีอ่ะ แล้วแล้วยายใส่อะไรบ้างนี่ดินอะไร
ไม่ใส่อะไรนะ
สูนอเราค่ะ
ดูสินี่
ไม่นี่นอเรา
ใช่จ้ะหนอเรา
ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยได้กินค่ะ
จ้ะกินจ้ะ ขึ้นมาก็คือแกงจ้ะ
นี่ก็ตักมาเป็นหลายรอบแล้ว อืม
แกงที่หนอข่าข่าก็มี
แล้วก็แกงใส่นอคาแกงใส่เห็ด
ดูพริกพริกภูมิใจพริกไหม
ภูมิใจมากอุ้ยตอนนั้นหนูก็ขึ้นมา
ล้างก่อนนะ
ไม่ต้องล้างก็ได้นี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ไอ้นั่น
มันมันไม่มี
เราไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง
ไม่มีไม่มี
เหมือนที่เราไปซื้อในตลาดเราต้องล้าง
เออใช่ใช่
ขณะนี่อันนี้คือเก็บมาจากต้นเลย
อืมสตรอเบอรี่เมื่อวานนี้เก็บแล้ว
นี่นี่นี่
ตอนเย็นมันก็เลยไม่มี
เออ
เว้นไปวันสองวันก็เก็บใหม่ไงยายไพก็
คือวิตามินซีอย่างดีเลยนะ
เนี่ยยายไพก็เก็บอันนี้ออกนี่ไง
เออ
เก็บออก
ตอนเช้าเช้าก็
ดูแลใช่ไหม
ใช่
ยายไพมีความสุขกับสวนของยายไพ
นี่นี่นี่ไงนี่ไงยายไพนี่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 
ถูกหรือยัง
สุกแล้วเก็บได้
เอาละแม่ไหนล่ะเออเออก็ให้
ให้หนูเหรอ ทุกคน
เอาเลยนี่แต่มันยังไม่หวานนี่นะ
มันดี อุ้ยไม่เป็นไรอุ้ยดูดิ
อ๋ออ๋อ
ดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวหนูจะปลูกบ้างดีกว่า
เออ
มันโดนแดดก็ไม่เป็นไรหรอ
โอ้ยก็ก็โดนแดดไงของยายไพก็โดน
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสวนยายไพเดี๋ยวคลิปต่อไปยี่สิบสามจะพาไปดูสวนใครต้องติดตามนะคะ คอมเมนต์ไว้ถ้าอยากให้ยี่สิบสามทำอะไร กดหัวใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย